พี่ๆกู้ภัยนะคะก็มาช่วยระดมสรรพกำลังกันนะคะ ติดตามสถานการณ์ พื้นที่ตรงนี้ต้องบอกว่าลึกมากมากๆนะคะประมาณ50 เมตรได้นะคะที่ลึกลงไป ที่มีถนนทรุดตัวนะคะส่วนตึกนี้อย่างที่พี่การบอกไปนะคะตึก ตำรวจ เทศ
สน.สามเสน
สน.สามเสนนะคะก็ต้องอยู่ในความระมัดระวังเบื้องต้นก็คือ พี่ๆเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ณตึกนี้ก็ได้มีการระดมออกมาหมดแล้วนะคะเบื้องต้นก็ยังไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บใดๆนะคะ
ตัวนะคะอย่างที่บอกค่ะความลึก50 เมตรด้วยกันนะคะ ทางท่าน นายกอนุทินนะคะก็ ก่อนตอนที่ลงพื้นที่ในตอนแรกเลยเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ
ค่ะ บอกว่า
ตรวจสอบแล้วนะคะบอกว่าเช้านี้เนี่ยมีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์นี้แหละนะคะเป็นการทรุดตัวของถนนที่เนื่องมาจากการสไลด์ของดินในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้นะคะซึ่งนับว่าโชคดีมากเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะคะส่วนความเสียหายตอนนี้เป็นความเสียหายด้านทรัพย์สินค่ะสำหรับตัวอาคารโรงพยาบาลวชิระเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบนะคะเพราะว่าตอนนี้การทรุดตัวหยุดแล้วก็คงที่แล้วค่ะในอีกฝั่งถนนอย่างที่บอกไปค่ะเป็น
ค่ะ
ที่ตั้งของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่แล้วนะคะซึ่งมีโครงสร้างคอนกรีตเนี่ยรองรับดินสไลด์อยู่แล้วแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้เลยนะคะก็คืออาคารของสถานีตำรวจนครบาลสามเสนค่ะเป็นอาคารสูง 5-6 ชั้นค่ะเสาเข็มเนี่ยลงไป 21 เมตรแล้วก็มีแรงของดินนะคะส่งผลทำให้เข็มขาดไป 2-3 ต้นด้วยกันค่ะคุณผู้ชมได้ยิน
บริเวณตรงนี้นะคะ
ใช่ได้ยินที่การพูดอยู่ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะหรือว่ากดหนึ่งก็ได้นะคะถ้าได้ยินชัดเจนนะคะ
กดหนึ่งเลย
ซึ่งท่านนายกนะคะบอกว่า ขณะนี้เนี่ยก็ได้ทำการอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากอาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงอพยพประชาชนที่พักอาศัยอยู่ที่อาคารห้องแถวใกล้เคียงแถวนี้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการรักษาชีวิตประชาชนเนี่ยสามารถควบคุมได้แล้วค่ะแล้วก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะในส่วนของรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมขณะนี้นะคะทางท่านอนุทินก็บอกว่าเราเนี่ยได้บูรณาการร่วมกันเป็นทีมทั้ง ของกรุงเทพมหานครวชิรพยาบาลนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยความปลอดภัยของประชาชนทางวชิรพยาบาลได้ขอปิดบริการนะคะ ปิดบริการผู้ป่วยนอกค่ะ หรือ OPD ใน 1-2 วันนี้ก่อนนะคะ พร้อมกับเชื่อมประสานกันกับโรงพยาบาลเครือข่าย ระหว่างโรงพยาบาลในสังกัดกทม.กับโรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสา